สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรครับคณะอะไรครับ
ชื่อแซกนะคะ เรียนวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมชั้นปีที่ 4 ค่ะ
เป็นไงบ้างมาออกค่ายวันนี้
ก็รู้สึกดีค่ะ ไม่ได้ทำแบบนี้มานานแล้ว เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ ปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะ ที่ได้มาทำจิตอาสาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยไปออกค่ายไหมครับ
เคยไปกับชมรมนี้ค่ะ ช่วงปี 1 ค่ะ
ไปที่ไหน
ไปที่โรงเรียนศรีรัตนาค่ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ๋อเป็นบรรยากาศเป็นไงแตกต่างกันไหมกับแบบนี้
แตกต่างมากค่ะ ตอนนั้นแบบว่าคนไปเยอะ แล้วก็มีรุ่นน้องมาร่วมด้วย
สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่สนามเด็กเล่นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเฉลิมพระเกียรติที่เทศบาลตำบลธาตุนะครับมาดูในส่วนของค่ายอาสา ของนักศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับประธานค่ายนะครับอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับผมนายปิติพานเยี่ยงกาย คณะนิติศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 เป็นประธานชมรมอาสาสมัครมหาวิทยาลัยอุบลครับผม
ชื่อเล่นน้องอะไรครับ
ชื่อเล่นน้องบอสครับผม
บอสนะครับ วันนี้มา ออกค่ายอาสานะครับ
ครับผม
ซึ่งก็ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัย
ครับ
ในแต่ละปีรูปแบบเป็นยังไงบ้างครับบอส
ในแต่ละปีจะออกไปจัดค่าย นอกมหาลัยครับผมเป็นโรงเรียนอยู่ ประมาณต่างจังหวัดครับผมเป็นค้างคืนครับ
อ๋อ
ครับผม
อยู่ในถิ่นทุรกันดาร
ครับผม
นะครับ
แต่ครั้งนี้เกิดโควิดก็เลยจัดรอบๆมหาวิทยาลัยครับ
ครับ ซึ่งกำหนดจะขึ้นกี่วันครับ
กำหนด 2 วันครับผมเป็นวันที่ 26 และ 27 มิถุนายน 2564 ครับผม
ครับ แล้วก็รูปแบบในการจัดค่ายนี้ เป็นยังไงบ้างวันนี้
เป็นรูปแบบ ทาสีเครื่องเล่นเด็กครับแล้วก็ปูพื้นทรายครับผมเอาทรายลงให้เด็กเล่นครับผม
อ๋อ ก็คือ มาปรับปรุง
ครับ
พื้นที่สนามเด็กเล่นตรงนี้นะครับทุกส่วนเลย
ครับผม
นะครับ
เฉพาะเครื่องเล่นครับผม
เครื่องเล่น
ครับ
นะครับ ทำความสะอาดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับก็เริ่มมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ครับ
นักศึกษาจากส่วนไหนบ้างมาช่วยกันวันนี้
มา เยอะอยู่นะครับก็จะมีนิติศาสตร์มีวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์ครับแล้วก็บริหาร ครับผมเกือบทุกคณะครับผม
ก็คือสมาชิกชมรมหรือว่าผู้สนใจด้วย
ครับผม เป็นคนสมัครลงครับผม
อ๋อจิตอาสา
ครับผมจิตอาสาครับเป็นกิจกรรมครับผม
ครับ แล้ว ช่วยกันยังไงแบ่งหน้าที่กันยังไงในการทำงาน
ก็จะแบ่งเป็น2ครับครั้งแรกก็ ส่วนทาสีก่อนครับแล้วก็จะเป็นส่วน ขุดหญ้าออกแล้วก็ปูพื้นทรายครับผม
นักศึกษาทุกคนก็ เป็นไงทำงานเหนื่อยไหม
ก็วันนี้ก็ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าก็มีพักบ้างครับผม
อ๋อครับผม
ครับ
บอสคิดว่ากิจกรรมแบบนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ได้ประโยชน์ครับผมเพราะว่าได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆครับได้รู้จักกันต่างคณะครับผม ได้แบบ ถามกันว่า ตอนมาเรียนน่ะอยู่จังหวัดเดียวกันไม่เคยแบบเจอกันครับมาค่ายมาเจอกันอย่างนี้ครับก็ได้รู้จักกันครับผม
อ๋อ อ่ะฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยครับในส่วนของค่ายของเรานะครับในกิจกรรมดีๆครั้งนี้ครับ
ครับก็ฝากนะครับชมรมอาสาสมัครมหาวิทยาลัยอุบลนะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบ จิตอาสานะครับทุกๆปีนะครับ ฝากติดตามที่เพจด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
เพจก็คือ
ชมรมอาสาสมัครมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณน้องบอสครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูบรรยากาศนะครับในการ
ขอบคุณครับผม
พัฒนานะครับสนามเด็กเล่น ตรงนี้ครับ ที่นี่มอบนทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศกิจกรรมดีๆครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็สนุกดีค่ะ <laughs> ก็นี่ก็จะเป็นทาสีค่ะ แล้วก็ไปขุดเปลี่ยนตรงนั้น
อ๋อครับ รู้จักเพื่อนเยอะไหม
ก็รู้จักเยอะอยู่ค่ะ